เป็นวันที่ 18 ธันวาคม 2563 นะคะ เราก็ได้มาเที่ยวที่ หาดวนกร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ นี่ อุทยานแห่งชาติหาดวนกร
มีคนหนึ่งเดินออกมานั่น นะ
จะตลกมากไปแล้ว พี่แอดมาแล้วค่ะ
เช้านี้โอ้โหมีใครต่อใครเนี่ย นั่น มีป้าย
จ๊ะเอ๋
เจ๊เอ๋
จ๊ะเอ๋
พระอาทิตย์กำลังขึ้นตอนเช้า สวยงามมาก มาดูกัน
เอาแหละถ่ายไปเลยเอาทำอะไรกันนะ
ดูต้นไม้ใหญ่นะต้นไม้ใหญ่สวยมาก ต้นไม้ใหญ่
ด้านนู้นเป็นริมทะเลแดดร้อนแล้ว
นี่ ตรงนี้ก็คือจุดลานกางเต็นท์เหมือนกัน นี่ลานกางเต็นท์ที่เป็นปูน
ทำไมเราไม่มากางตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้ลานกางเต็นท์ที่เป็นปูน ลานกางเต็นท์ทั้งนั้นเลย
เพื่อ
เพื่อความสุขสบายในการเต้น